บาทเดียวก่อนเอาให้ราชา
เออ
บาทเดียวนะ ปูอ่ะ
บาทเดียวใช่ไหม
กินเอาโอ้ยเสือสอง
อ้าว
ไปซ้ำที่เก้า สองสาม
ปูไม่ออก
มันมารับทีตะลึงเลยใช่ไหม อ้าวปลาครับ
แม่กลับก็มี เอาเจ้ามือ
อุ้ยหลับสองคน
ปูไม่ออกหรือว่าปู ทำไมครับ
ปลา
สามแถวบน
โอ้ย
ไปปู
ไม่ปูโอ้ย
เห็นไหมกลับมา5 บาทเป็นกิโลเร็วมาก
อุ้ยแค่นั้นมีพี่สาวเนาะ ไปครับ
มีบาท
ตานี้ครับตานี้
เปิดดูว่า
ก็ได้ดอก
ปูปลา
เหลือปู ปลาได้ลงว่าเรียบร้อยเมื่อกี้ นี่ครับ
นอนเลย